สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครเลือกตั้งผู้แทนสส และท้องถิ่นหนึ่งอย่างละหนึ่งคนนะครับ บัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครเลือกตั้งผู้แทน ราษฎรสสนะครับ เป็นของ นายนฤต นาควงศ์หมายเลขสี่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์เขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้รายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าหมื่น แปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ประกาศสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำ จังหวัดปทุมธานี เรื่องสรุปรายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้ง อาศัยอำนาจตามมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และข้อ สิบหก ของระเบียบคณะกรรมการเลือกตั้งว่าด้วยแบบบัญชีรายรับรายจ่ายและค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงสรุปรายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ ชื่อนายนฤต นาควงศ์ หมายเลข สี่ สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ เขตเลือกตั้งที่ สาม
ได้รายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งดังนี้ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า สตางค์ สอง ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า สตางค์ สาม ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายไม่มีนะครับ รายละเอียดตามรายงานรายรับรายจ่าย พร้อมหมายเหตุประกอบรายงานรายรับรายจ่าย ท้ายประกาศนี้ ประกาศ ณ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงชื่อโดย นางสาวสุรานี ผลทวีครับ เป็นผู้อำนวยการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีครับ
ต่อมานะครับก็จะเป็นรายงานรายรับและรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งนาย นฤต นานาควงศ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ โดยจะเริ่มจากรายรับนะครับ จากพรรคการเมืองจัดสรรให้ จากเงินส่วนตัวของผู้สมัครแบบ แบ่งเขตเลือกตั้ง จากบริจาคตาม ม หกสิบแปด แล้วก็รวมรายรับทั้งสิ้นครับ ต่อมาก็จะเป็นรายจ่ายนะครับ โดยค่าใช้จ่ายในการสมัครรับเลือกตั้งนั้น และต่อมาก็จะเป็นค่าจ้างแรงงาน ค่าจ้างทำของ ค่าโฆษณาในสื่อต่างๆ ค่าจัดทำป้ายและสิ่งและสิ่งพิมพ์ และค่าใช้จ่ายทางอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่าจัดซื้อหรือเช่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าเช่าสถานที่และค่าตกแต่งสถานที่ ค่าเช่ายานพาหนะ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ค่าอบรมผู้สมัครหรือผู้ช่วยหาเสียง ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ค่าใช้จ่ายตามมาตรา หกสิบห้า ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เงินคงเหลือหลังปรับรายการค่าใช้จ่ายค้างจ่าย บวกกับค่าใช้จ่ายค้างจ่าย จะได้เป็นเงินคงเหลือ บวกกับมูลค่าทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดที่รับจ่ายแทนกัน ก็จะได้เป็นเงินคงเหลือ ก็คือเงินสด เงินฝากธนาคาร
ต่อไปเป็นการยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชื่อ นางสาวอิสรี โชคชัยธนอริยะ หมายเลข ยี่สิบสอง สังกัดพรรคพลังท้องถิ่นไทย เขตเลือกตั้งที่ห้าครับ
ได้รายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งดังนี้ คือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท สอง ค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท และไม่มีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายครับ
ประกาศสำนักงานคณะคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี เรื่องผลการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หกสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง และข้อ เก้า ของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการตรวจสอบรายงานทางค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎร พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง จึงประกาศผลการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม พ.ศ. สองห้าหกสอง ดังนี้ ชื่อนางสาวอิสรี โชคชัยธนอริยะ หมายเลข ยี่สิบสอง สังกัดพรรคพลังท้องถิ่นไทย เขตเลือกตั้งที่ ห้า ผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รายงานค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อย เก้าสิบห้า บาท
ต่อมานะครับเป็นรายงานรายรับรายจ่ายของผู้สมัครแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ จะประกอบไปด้วยหมวดรายรับนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยรายการทางการบัญชีดังนี้ พรรคการเมืองจัดสรรให้เงินส่วนตัวของผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง และการบริจาคตาม ม หกสิบแปด แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ต่อมาเป็นหมวดรายจ่ายจะประกอบไปด้วยบัญชีค่าใช้จ่าย จ่ายในการสมัครรับเลือกตั้ง ค่าใช้จ่าย ค่าจ้างแรงงาน ค่าทำของ ค่าโฆษณาในสื่อต่างๆ ค่าจัดทำป้ายและสิ่งพิมพ์ ค่าใช้จ่ายทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ต่อนะครับ ข้อ สองจุดเจ็ด ค่าจัดซื้อหรือเช่าวัสดุอุปกรณ์ เอ่อ ในที่นี้นางสาวอิสรีเนี่ยก็เขียนไว้ สามพันสามร้อย บาทนะครับ สองจุดแปด ค่าเช่าสถานที่และค่าตกแต่งสถานที่ สองจุดเก้า ค่าเช่ายานพาหนะ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง และค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก็จะ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ข้อ สิบ สองจุดสิบ ค่าสาธารณูปโภค หนึ่งพัน บาท เอ่อ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ค่าอาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งหมื่น บาท สองจุดหนึ่งสอง ค่าอบรมผู้สมัครหรือผู้ช่วยออกเสียง สองจุดหนึ่งสาม ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เอ่อ ซึ่งประกอบไปด้วยค่า ค่าใช้จ่ายตามมาตรา หกสิบห้า แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เอ่อ เขาก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับ รวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท ต่อไปเป็นหัวข้อที่สาม เงินคงเหลือหลังปรับรายการค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ก็จะบวกด้วยค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ต่อไป สี่ เงิน เงินคงเหลือ ก็จะบวกด้วยมูลค่าทรัพย์สินประโยชน์อื่นใดที่รับจ่ายแทนกัน ห้า เงินคงเหลือก็จะมีเงินสดกับเงินฝากธนาคารนะครับ